ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของที่อยู่อาศัยครับในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการจัดห้องเช่าราคาถูกเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่วยเหลือคนไร้บ้านและคนตกงาน พร้อมกับส่งเสริมอาชีพและก็หาตำแหน่งงานให้นะครับเพื่อให้มีรายได้ นายจุติ ไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับลงพื้นที่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดปทุมธานีลาดหลุมแก้วสองครับเพื่อตรวจเยี่ยมและก็มอบแนวทางการจัดเตรียมอาคารสถานที่พักอาศัยสำหรับรองรับกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้แก่กลุ่มคนเปราะบางคนไร้บ้านคนตกงานไม่มีที่พักและคนที่ต้องการหาที่พักราคาถูกซึ่งที่โครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดปทุมธานีนั้นมีห้องว่างประมาณ หนึ่งพัน ห้อง ทางการเคหะแห่งชาติครับจึงได้จัดทำห้องให้เช่าพักในราคาถูกเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็ได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงแรงงานครับเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มคนเหล่านี้โดยเฉพาะคนไร้บ้านที่ว่างงานเพื่อให้มีรายได้ฟังเสียงท่านรัฐมนตรีจุติครับ
แล้วก็สามารถเช่าอยู่ได้จนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ก็เป็นห้องที่ขนาดประมาณ สามสิบ ตารางเมตร แล้วก็ชีวิต มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ สุขอนามัยดีขึ้น แล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นั้นก็ ทำงานร่วมกันกับกระทรวงแรงงาน กรมการจัดหางาน แล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานว่า คนไร้บ้านที่ยังตกงานนะครับ ถ้ามีทักษะก็จัดหางานทำให้ได้เลย นะครับ มีทั้งรับจ้างส่งของ รับจ้างแพ็คของ พนักงานทำความสะอาด ยาม แล้วก็มีหน้าที่อื่นๆ ส่วนใครที่ขาดทักษะจะไปแรงงานอีกประเภทหนึ่ง ก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะช่วยมาดูแลในตรงนี้
อย่างที่ได้บอกไว้นะครับคนตกงานที่ไม่มีอาชีพนั้นทางกระทรวงแรงงานจะจัดหางานให้ตามความเหมาะสมซึ่งในขณะนี้มีตำแหน่งงานที่สามารถรองรับได้กว่า สามร้อย ตำแหน่งและหากใครที่ยังไม่มีทักษะในการทำงานก็จะมีการฝึกอาชีพและก็เบี้ยเลี้ยงให้จนกว่าจะมีงานทำครับทั้งนี้สำหรับกลุ่มคนเปราะบางที่เป็นคนพิการก็ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านห้องพักในโครงการสำหรับช่วยเหลือคนพิการทางการได้ยิน สิบ ครอบครัวครับโดยจะย้ายเข้ามาอยู่ภายในสัปดาห์หน้า